มุมมองตลาดหุ้นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตลาดเหงาเหงาเนาะ บวก เจ็ด จุด แล้วก็ลบ ห้า จุดครับ แล้วก็ปิดหงอยหงอย เออ ผมก็ว่า ตอนแรกผมนึกว่าตลาดปิด โอ้ เปล่า ตลาดไม่ขยับนะครับ แนวต้านที่ยังคุยไว้ครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ หนึ่งหกศูนย์หก แนวรับ หนึ่งห้าสองเก้า และ หนึ่งห้าห้าสอง วันนี้เซตปิด หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ครับ มุมมองก็ยังเป็นออกข้างเพื่อย่อตัว นะ มุมมองยังเป็นออกข้างเพื่อย่อตัว เพราะว่าคุณยังมายุ่งอยู่แถวแถว แนวรับ หนึ่งห้าห้าสอง นะครับ ตอนนี้มุมมองเราเนี่ย เราจะมองแนวรับ หนึ่งห้าห้าสอง และ หนึ่งห้าสองเก้า เป็นประเด็น ประเด็นคืออะไร ถ้ามันหลุดสองแนวรับเนี่ย ถ้ามันหลุดสองแนว ถ้าเซตหลุดสองแนวรับเนี้ย มุมมองจะเป็นขาย่อที่รุนแรง ย่อรุนแรงไปไหนใช่ไหม ย่อรุนแรงไป หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ย่อรุนแรงไป หนึ่งพันห้าร้อย นะ ประมาณนี้ก่อน ถ้ามุมมองอยากให้ออกข้างเพื่อขึ้นต่อ คุณต้องยืนเหนือ หนึ่งห้าห้าสอง ให้ได้ และไปยืนเหนือ หนึ่งห้าห้าสอง เนี่ย ต้องไปใกล้ หนึ่งห้าเจ็ดห้า ที่เป็นแนวต้านแรกด้วยนะ นะครับ มุมมองเซตประมาณนี้เนาะ มันเหมือนแบบว่าตลาดรออะไรบางอย่างอยู่ ตลาดรอ รอข่าวดีอะไรบางอย่างอยู่ หรือ เป็นข้อสรุปอะไรบางอย่างอยู่ว่า เอ้ย มันตรงเนี้ย มันเขาเรียกอะไรนะ ป้องกันได้จริงๆใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องด้านเกี่ยวกับวัคซีนแหละ ผมมองดูเกี่ยวกับวัคซีนแหละนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ต่อไปเป็นเซตห้าสิบครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ มีแนวรับเพิ่มด้วย เพราะว่าเซตห้าสิบเนี่ย อาการกราฟนี่แย่กว่าชาวบ้านเขาเลยนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เซตห้าสิบ แนวต้านที่คุยไว้ก็ เก้าเก้าสอง เก้าแปดสาม ครับ แนวรับก็ เก้าสามเจ็ด เก้าสามศูนย์ เก้าสองแปด นะครับ แนวต้านแรก เราจะไม่คุยถึง เก้าแปดสาม และ เก้าเก้าสอง ตอนนี้เอาเหนือ เก้าสี่เจ็ด ให้รอดก่อน นะครับ เพราะตอนเนี้ย วันนี้เซ็ตห้าสิบปิด เก้าสามสี่ นะครับ เก้าสามสี่ เนาะ มุมมองยังหลุดแนวรับ เก้าสามเจ็ด อยู่เลย มุมมองยังเป็นย่อตัว ย่อมาไหนย่อมา เก้าสามศูนย์ และ เก้าสองแปด ครับ แต่ถ้าหลุด เก้าสองห้า เนี่ย หุ้นในเซ็ตห้าสิบจะเป็นขาลงนะ หุ้นในเซ็ตห้าสิบจะเป็นขาลงนะ ก็มีบางตัวที่อันตรายครับ บางตัวก็ไม่อันตรายนะครับ ก็ต้องดูด้วย คือเขามาจากที่ต่ำไปที่สูง หรือตอนนี้เขามาจากที่สูงกำลังวิ่งลงไปหาที่ต่ำ อันนั้นอันตราย อันนั้นอันตรายนะครับ ไม่ใช่ว่าอันตรายทุกตัว ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แผนก็ประมาณนี้ครับ คุณถ้าเกิดคุณอยากขึ้นต่อเนี่ย ในเซ็ตห้าสิบเนี่ย คุณจะต้องปิดเหนือ เก้าสามเจ็ด ให้ได้ แล้วปิดไปใกล้ๆ เก้าสี่เจ็ด มุมมองถึงจะมองเป็นขึ้นนะ ตอนนี้ไม่มีคำว่าขึ้นเลย มีแต่คำว่าย่อ เซ็ตห้าสิบนะ เซ็ตห้าสิบนะ มุมมองแย่กว่ากราฟเซ็ต แย่กว่ากราฟฟิวเจอร์อีกนะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าคุณอยากขึ้นต่อนะครับ คุณต้องเหนือ เก้าสามเจ็ด ให้ได้ แล้วไปอยู่ใกล้ๆ เก้าสี่เจ็ด อย่ามาเหลื่อมๆ เก้าสามเจ็ด แบบนี้ มุมมองมันจะวิ่งไปหา เก้าสามศูนย์ และ เก้าสองแปด ผมจึงเตือนว่าหุ้นในเซ็ตห้าสิบ มุมมองตอนนี้จะเป็นย่อมากกว่าขึ้น เซ็ตห้าสิบนะนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นฟิวเจอร์ครับ ฟิวเจอร์นะ วันนี้ใครรวยบ้างเนี่ย อืม ฟิวเจอร์นะ จะรวยยังไงตลาดไม่ขยับเนาะ <laughs> ตลาดไม่ค่อยวิ่งเลยนะ มันก็ทำให้นักลงทุน เหงานะจ๊ะ อืม เดี๋ยวตีแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ เอาใกล้สุดเลยเนาะ ใกล้สุดเลยเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ฟิวเจอร์ เอส ห้าศูนย์ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้ก็ปิดหงอยเหมือนกันครับ ปิด เก้าสามสี่ ปิดชนแนวรับเลย มุมมองก็ยังมองเป็นลง วันนี้ทำ low อยู่ เก้าสามสาม นะ หลุดด้วยนะ หลุด เก้าสามสี่ ด้วยนะ ทำ high อยู่ เก้าสามแปด ครับ อาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์เนาะเราคุยกันว่าแผน ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยแผน future เนี่ยเราจะมองกันที่ เหนือ เก้าสามสี่ ไหมหรือ ถึง เก้าสี่สาม ไหมถ้ายังไม่ถึงเนี่ยมุมมองยังเป็น short ถูกปะคือแรง short ยังคุมอยู่แรง short ยังคุมอยู่นะ แต่ถ้าหลุดนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าหลุด เก้าสามสี่ นะคุณมองลงไป เก้าสองห้า เก้าสองหนึ่ง ได้เลย เอาเลขกลมๆก็ได้ เก้าสองห้า กับ เก้าสามศูนย์ ก่อน ประมาณนี้ยังไม่ต้องมอง เก้าสองหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนนะประมาณนี้ก่อน วันนั้นเราคุยถึงแนวรับนี่ด้วยนะ เก้าหนึ่งแปด เลยนะ เก้าหนึ่งแปด เลยนะเออประมาณนี้ก่อนงั้นผมขอใช้เลขเดิมดีกว่า นะครับ เอานี้ดีกว่า อ่าระยะมันได้กว่า คือระยะมันได้กว่านะครับ งั้นเราคุยแผนเลยนะเราคุยแผนนะเพราะว่า มุมมองเนี่ยมัน ผมมองวันนี้คนที่เขามองในเทรนย่อเราพูดเรื่องย่อมาตลอดถูกปะเราพูดเรื่องย่อมาตลอดเพราะคุณยังไม่เหนือเก้าสี่สามมุมมองไม่ไม่มีขึ้นนะครับมุมมองเป็นย่อนะครับถึงบอกว่าวันนี้ถึงแม้ตลาดจะไม่ค่อยขยับ คนเล่นฝั่งถูกคือฝั่ง short ถูกไหมฝั่ง short มุมมองยังเป็นได้กำไรบ้างอาจจะได้ไม่เยอะอาจจะได้ประมาณ สองสาม จุดแล้วก็ปิดไปก่อนถูกไหมเพราะมันมาชนแนวรับมันโอกาสมันเด้งไง นะครับผมจึงมองว่าฝั่ง short ยังได้กำไรมากกว่าฝั่ง long นะครับปรบมือ ถ้ามีเสียงหมาเห่าด้วยในฮาเลยนะ แต่มันได้ไม่เยอะวันนี้ตลาดไม่ขยับไงเผลอๆคนที่เทรด ที เอฟ อี เอ็กซ์ วันนี้ก็ ไม่ได้ออกสัญญากันเยอะครับมัน มันไม่มันไม่เลือกสักทางมันก็จะกินคำใหญ่ไม่ค่อยได้คำใหญ่แบบสิบจุดยี่สิบจุดอะไรเงี้ยครับมันยากนะมันยาก นี่ผมจงมีมุมมองแผนว่า เอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อนเอาตรงนี้ เอาไฮของแท่งวันจันทร์นี้แหละ ไอ้เก้าสามแปดเนี่ย แต่มุมมองมีสองมุมมองเหมือนเดิมคือแผนที่หนึ่งคือ short ครับ ถ้าพรุ่งนี้ เซ็ต ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด Future เราเนี่ยไม่สามารถยืนเหนือเก้าสามแปดกับเก้าสี่ศูนย์ได้ไม่ต้องไปมองเก้าสี่สามเอาเก้าสามแปดกับเก้าสี่ศูนย์ก่อน ถ้ายังยืนไม่ได้ยังมองเป็น short short ไปไหน short ไปจากหลุดเก้าสามสี่ครับลุ้นหลุดเก้าสามสี่นะ ลุ้นลงไปเก้าสามศูนย์กับเก้าสองห้าก่อนเก้าหนึ่งแปดเอาไว้ก่อนนะมันยังไกลไป นะครับมันยังไกลไปแต่ถามว่าจะ run run ได้ไหมคุณก็ต้อง stop loss ที่เก้าสี่ศูนย์ หรือเก้าสี่สาม หมายถึงคน short นะหมายถึงคน short นะนะครับ แผนที่สอง ข้อที่สอง คือ มันไม่เด้งเลย สมมุติพรุ่งนี้นะ แผน short เหมือนกัน อันนี้แผน short นะ แผนที่ สองจุดสองแน่แม่งมีสุดสองด้วยเว้ย อะไรประมาณนี้ แผนที่ สองจุดสอง คือถ้าพรุ่งนี้ไม่เด้งเลย ไม่เด้งไปหา เก้าสามแปด เกือบ เก้าสี่ศูนย์ เลยยังเป็น short อยู่นะ ถ้าพรุ่งนี้มันมุดหัวทะลุ เก้าสามสี่ เหมือนเดิมเนี่ย คุณต้อง run short ไปลุ้นอยู่ที่ เก้าสามศูนย์ และ เก้าสองห้า แต่ถ้าลงรุนแรงอาจจะวิ่งลงไปหา เก้าหนึ่งแปด ได้นะ อันนั้นดูก่อนดูก่อนดูก่อนว่าคุณดูก่อนคุณเปิดเซตห้าสิบไปด้วยถูกไหม ตอนที่คุณเทรดเฟกอะ คุณต้องเทรดต้องดูเซตห้าสิบไปด้วยไงว่าเอ้ยมุมมองห้าสิบตัวน่ะ มันแดงสักกี่ตัว มันแดงสักสี่สิบโอ้ยยังไงก็ลง ถูกไหมมองดูอะอ่าประมาณนี้นะนะครับ แผน สองอันนี้คือแผน long ถูกไหมอันนี้แผนมองขึ้นแผนมองขึ้น ถ้าครับถ้าถ้าพรุ่งนี้ทรงตัวครึ่งวันยังไม่ long นะยังไม่ long ถ้าพรุ่งนี้ทรงตัวขึ้นวัน แล้วเขียว ถามว่าเขียวตรงไหนอะเขียวเหนือเก้าสามสี่ เขียวเหนือเก้าสามสี่นะสมมติปิดสักเที่ยงครึ่งคุณยังไม่ต้อง long ก็ได้คุณรอปิดเที่ยงครึ่งก่อน ว่าเอ้ยมันมันอยู่ป่าวะคือมันเอาอยู่ไหมไอ้เก้าสามสี่แนวรับเนี้ย ตอนบ่ายคุณท่องเริ่มวางแผน long ก็ได้ แล้ว stop loss ที่ เอาใกล้ๆนะ เก้าสามสอง เก้าสามสองนะสองจุดสองจุด โดนแค่สองจุดถ้าโดนอ่ะอืมแต่ถ้ามุมมองถ้าเกิดมันเอาเก้าสามสี่เอาอยู่นะมุมมองผมจะมองเก้าสามแปดกับเก้าสี่ศูนย์ก่อน คือมันเด้งมันคือมันยังไม่มีเขียวสักแท่งเลยตอนนี้มันแดงสี่แท่งรวมวันนี้นะ แดงสี่แท่งรวมวันนี้คือวันใดวันหนึ่งเราไม่รู้ไงเดี๋ยวเผื่อมันเหมือนวันนี้คุณมองอันนี้นะ คุณเห็นอันนี้ไหม แล้วเปิดโดดปึ้งแล้ววิ่งเงี้ยอ่าระวังนะตรงนี้มันเป็นแนวรับ คือเขาทำได้เสมอแนวรับเขาสามารถเปิดโดดฆ่าขา short ได้เสมอ คุณระวังตรงนี้นะระวังตรงนี้คนที่ short ระวังตรงนี้ผมจะบอกว่าแต่ว่าคนที่ long ก็ต้องดูก่อน ว่าเฮ้ย มันยืนได้ไหมครึ่งวันเนี้ย หรือให้มันมุดหัวเก้าสามสี่โหตั้งใจวิ่งลงไปเก้าสามศูนย์ เก้าสองห้าแล้วอะอันนั้นคุณก็ short ไป คุณก็ short ไปไม่เป็นไรนะครับแต่คุณก็วาง stop loss ไว้ว่าถ้ามัน สะบัดเด้งขึ้นมาปิดเก้าสามสี่หรือว่าเก้าสี่ศูนย์เงี้ย คนที่เป็นขา short ก็ต้องยอม ถูกไหมคนที่เป็นขา short ก็ต้องยอมก็ต้อง run ขา long เพื่อเด้งขึ้นมา คุณระวังแท่งที่เขาทำวันนั้นด้วยนะ ถูกไหม แต่ถ้าก่อนที่เขาจะเด้งนะครับ ก่อนที่เขาจะเด้งนะเขาต้องปิดเขียวก่อน อีกวันถึงจะมีโอกาสเด้งแรงถูกไหมในแนวรับอะในแนวรับอะประมาณนี้ก่อนนะครับ สรุปแผน เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แผนที่หนึ่ง แผนที่หนึ่ง กรณี short อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง แผนที่หนึ่งกรณีว่าเด้งพวกนี้เด้งเด้งเด้ง เด้งประมาณ เก้าสามแปดถึงเก้าสี่ศูนย์ แล้วไม่ผ่าน เราก็จะเปิด short ในระยะสั้นว่าเออมันเด้งไม่ผ่านเว้ยแล้วเราก็จะ run มาปิดแถวแถวเก้าสามสี่หรือหลุดเก้าสามสี่อันนั้นค่อยว่ากันถ้าหลุดเก้าสามสี่เราก็จะมอง เก้าสามสอง เก้าสามศูนย์ เก้าสองห้าดูว่ามันลงรุนแรงขนาดไหน มันลงรุนแรงขนาดไหนนะครับประมาณนี้นะ แผนที่ หนึ่งจุดสอง แผน short เหมือนกัน สองมันไม่เด้งเลย หนึ่งจุดสอง มันไม่เด้งเลยนะแผน short เหมือนกันมันไม่เด้งมันไม่เด้งมันไม่ไปเลยอะเก้าสามแปด เก้าสี่ศูนย์ไม่ไปแต่มุดหัวลงหลุดเก้าสามสี่เลยโอกาสคุณจะ run ลงไปเก้าสามสอง เก้าสามศูนย์ เก้าสองห้าเป็นไปได้นะ นี่แผน short นะเนี่ยนะครับคุณนับจุดดูคุณอย่าลืมเฟกอะตอนมันวิ่งจริงๆอะมันเห็นเห็นแน่ๆห้าจุด สิบจุด แต่ถ้ามันลงรุนแรงมันจะแบบสิบห้า สิบแปด ยี่สิบจุด อย่าลืมว่าตอนลงอ่ะมันโหดกว่าตอนขึ้น ตอนลงอ่ะเหมือน ตอนลงเหมือนกราฟน้ำตกอ่ะตอนขึ้นเหมือนดอกพิกุลจะร่วง ประมาณนี้นะประมาณนี้นะเพราะอะไรตอนนี้มันเป็นเทรนย่อระยะสั้นอยู่ไง นะครับวันใดวันหนึ่งที่เขาปิดเขียวเออค่อยน่าลองถูกไหมแผนที่สองกรณีคนอยากลองคนรอลองอยู่อ่าถ้าพรุ่งนี้ครึ่งวันครับคุณดูครึ่งวันเลยถึงถึงเที่ยงครึ่งดูว่าอาการตอนเที่ยงตลาดเป็นยังไงถ้ายังไม่ปิดเขียวยังไม่ยืนเหนือเก้าสามสี่ได้ยังไม่มาแตะเก้าสามแปด เก้าสี่ศูนย์เลยมุมมองยังไง short ก็คุมครับ short ก็คุมนะแต่ถ้าคุณจะลองคุณต้อง stop loss เก้าสามสอง กับเก้าสามสี่ ถ้ามันหลุดก็เลิกครับไม่ต้องลอง run short ดีกว่า ถูกไหมแต่ถ้าเออเอาอยู่เว้ยเอาอยู่แถมเฮ้ยพอครึ่งวันถึงเที่ยงครึ่งปิดเขียวด้วย นะครับแถมมายืนมาชนปิดเขียวมาชนเลยนะชนเก้าสามแปดเลยเออมุมมองเนี่ยจะลองไปเก้าสี่ศูนย์ถึงเก้าสี่สามเป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะครับอืมนะครับประมาณนี้นะ สองแผนแต่แผน short มีสองแผนแผน long มีแผนเดียว นะครับมุมมองผมก็ยังมองเป็น short อยู่เพราะว่า มันยังไม่ปิดเขียวให้เห็นว่ามันจะ long ไง ว่าเออมันจะขึ้นนะก็เป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ดูภาพใหญ่หน่อยภาพใหญ่เริ่มเสียวแล้ว เสียวเว้ยอืม เซตปิดหนึ่งห้าห้าหนึ่งยังเหนือหนึ่งสี่เจ็ดห้าครับเส้นสองร้อยวันมุมมองยังเป็น uptrend อยู่นะอืมนะครับขาขึ้นนะ เซตห้าสิบครับปิดเก้าสามสี่ใกล้แล้วใกล้ถึงเก้าสองห้าแล้วแต่ก็ยังมุมมองเป็นขึ้นอยู่ครับคุณยังเก้าสามสี่ไงเหนือเส้นสองร้อยวันเก้าสองห้าครับมุมมองก็ยังเป็น uptrend ขาขึ้นอยู่ครับ ฟิวเจอร์ครับเซต ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ดปิดเก้าสามสี่ เส้นสองร้อยวันเก้าศูนย์เก้ามุมมองก็ยังเป็นขึ้นอยู่ครับไม่หลุดเก้าศูนย์เก้าไงถูกไหมนะครับอ่ะวันนี้วันนี้ วันนี้ผมได้ทำ อี พี ล่าสุด อี พี ล่าสุดเลยสมาชิกขอมานะครับสมาชิกอันนี้เป็นสมาชิกกลุ่มไลน์ขอมา อ่าผู้ที่ยังไม่ได้เปิด S Pen ผู้ที่ยังไม่ได้เปิด S Pen ใช้ แต่ยังอยากใช้กราฟใน streaming ผมก็เลยทำคร่าวๆออกมาให้ ว่าการใช้กราฟ streaming เนี่ย มองว่าให้ลองเข้าไปดูกัน แล้วดูคอมเมนต์ดูว่าเข้าใจไหม เนี่ยในในในคลิปล่าสุดเลย คลิปล่าสุดเลยก่อนที่จะอัพคลิปมุมมองนะ มุมมองจะอัพที่หลังนะครับ ก็คือให้ดูไปดูก่อนว่า เอ้ย คุณอยากให้ผมอะเพิ่มเติมอะไรในการใช้กราฟ streaming ไหมอ่าลองดูว่าคุณเข้าใจไหม แต่ผมบอกก่อนเลยนะ ถ้าคุณดูจบอะคุณจะรู้เลยว่าตอนจบอะมันมีคำเตือนอะไร คำเตือนที่แบบโหต้องเตือนอะคำนี้ต้องเตือนเลยนะครับ ผมเป็นมาก่อน โหเครียดเลยอะเครียดเลยนะ ถ้าคุณดูจบคุณจะรู้เลยว่า เออ เครียดจริงนะครับ เออนะครับ ลองดูให้จบนะครับ ลองดูให้จบนะนะครับ การใช้กราฟในแอป streaming เผื่อคนที่ใช้แอป S Pen แล้วอยากลองมาใช้ streaming เออ ดูดิมันเป็นยังไง ไปมาคุณอาจจะชอบ streaming มากกว่า S Pen หรือเปล่า ประมาณนี้ประมาณนี้ผมทำแบบให้ให้ลองสองแบบ แต่ถ้าวันไหนผมมีแอปอื่น ผมก็จะลองทำให้นะ ลองทำวิดีโอให้ดูว่า เออ คุณมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาครับ ลองคอมเมนต์มาได้ว่า ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้เฮ้ยแบบนี้ทำไมยากจัง แบบนี้ทำยังไง ตรงนี้ผมหาตรงไหนถามได้นะ ถามได้เลยนะครับ คอมเมนต์ในนั้นผมจะเข้าไปดูว่า เออเขามี feedback กันยังไงบ้าง ดีไม่ดีชอบไม่ชอบ มองแล้วรู้เรื่องไหมอะไรประมาณนี้ครับ เพราะมันก็จะมีมุมยากมุมง่ายนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี ข่าวอีกข่าวหนึ่งที่จะบอกเกี่ยวกับสมาชิกที่ยังไม่ได้เข้ากรุ๊ปไลน์นะครับ ให้ท่านตอนนี้คือไลน์ผมน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนเต็มหรือเปล่าไม่รู้อะนะครับ ก็คือที่ผมบอกว่าให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ แบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นก็คือ ชื่อเดียวกับช่อง รูปเดียวกับช่องเลย ทักข้อความมามีความประสงค์ขอเข้ากลุ่มค่ะ มีความประสงค์ขอเข้ากลุ่มครับนะครับ แล้วผมบอกว่าถ้าเกิดเอาเร็วก็คือ save เบอร์โทรศัพท์ ข้างหน้าเพจ แล้ว add ไลน์มา ผมรู้สึกว่าตอนนี้ไลน์มันเต็ม save เบอร์ไม่ได้แล้ว save เบอร์ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเห่าอย่างเงี้ยเห่าอย่างเงี้ยบ่อยวัดจะมาผมนั่งอยู่ข้างมันครับ นั่งอยู่ข้างมันคือไม่อยากให้มันเห่าไงมันยังเห่านะนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ดีกว่า ดีไหมดีไหมผมขึ้นจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวผมกลัวจะ add กันเข้ามาเยอะเดี๋ยวมันกลัวเพื่อนจะเต็มอีกไงผมก็เลยคิดว่างั้นรบกวนนะครับ ผู้ที่มีความประสงค์อยากจะเข้ากรุ๊ปไลน์นะครับ ให้ทักข้อความเพจ บางท่านนะทักคอมเมนต์แล้วผมไม่เห็น ทักคอมเมนต์หน้าเพจผมก็ไม่เห็น เพราะผมดูไม่ทัน ผมทำช่องคนเดียวแล้วก็ทำเพจคนเดียว ผมก็เลยอยากให้ท่านน่ะทักแล้วทิ้งข้อความไว้ ทิ้งข้อความไว้เลยครับ ว่าขอประสงค์ขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวเนี่ยประมาณแบบมืดๆเงี้ยผมก็จะเข้าไปดู แล้วผมก็จะส่งลิงก์กลุ่มให้ ประมาณนี้เนาะใจเย็นๆนะครับท่านที่ยังไม่ได้เข้าใจเย็นได้เข้าทุกคน บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง ได้เข้าทุกคนครับได้เป็นเพื่อนผมทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเพราะเราเป็นช่องสาธารณะนะครับรับฟังทุกคนนะครับเฮฮาปาร์ตี้กันทุกคนวันนี้ก็เฮฮาปาร์ตี้กันทุกคนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว วันนี้ผมจะรวบรวมข้อมูล คือผมมาคิดได้เรื่องหนึ่งก็คือว่ามีมีพี่เขามาคนหนึ่งมามาคุยกับผม ว่าเออ เขาอยากได้หุ้นสักกลุ่มหนึ่งหรือหุ้นสักตัวหนึ่งทำเกี่ยวกับ ทำเกี่ยวกับปันผลเออ ในระยะยาว ผมก็เลยถามว่าคอนเซปต์พี่ต้องการอะไรบ้างเขาบอกว่าต้องการปันผลระยะยาวและได้ส่วนต่างราคาด้วย โหตอนแรกพูดว่าปันผลระยะยาวมองผมมองง่ายเลยง่ายเลยสำหรับผมนี่ง่ายเลยพอบอกว่าเอาส่วนต่างราคาด้วยโห ตอนแรกตอนแรกมาง่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ง่ายเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ผมบอกว่าแต่มันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะครับมี มีแต่ผมขอหาก่อนนะตอนนี้หาได้แล้วสองตัวจริงๆเราคุยกันไปบ่อยๆอยู่แล้วตัวแรกคุยไปบ่อยๆอยู่แล้วเป็นหุ้นโรงไฟฟ้าคุยไปบ่อยๆอยู่แล้วนะแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะผมเพิ่งไปหาได้ เมื่อเช้า ผมก็เลยว่าตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็ได้ธุรกิจดีด้วยได้สองตัวแล้วได้สองตัวแล้วอาจจะทำคลิปสองตัวนี้ขึ้นมาก่อน นะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ลองหาอีกสัก คืออยากได้ห้าตัวความรู้สึกผมอยากได้ห้าตัวอยากได้ห้าตัว เป็นการเหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เหมือนซื้อทิ้งไว้ ให้ลูกให้หลานเป็นปันผลระยะยาวอ่ะเหมือนคนอื่นแบบว่าเขาอยากซื้อเก็บไว้ในระยะยาว ประมาณสัก สามปีห้าปีเจ็ดปีสิบปีอะไรเงี้ย เอาแบบว่าธุรกิจดีด้วย ราคาปรับฐานด้วย ปันผลดีด้วยได้ส่วนต่างราคาในอนาคตด้วยทำไมมันหลายอย่างจังวะเออนะครับแต่ผมก็พอหาได้นะไม่ใช่ว่าหาไม่ได้แต่ตอนนี้มันได้แล้วสองตัวมันแลนน้อยไป อยากได้สักห้าตัว ได้สักห้าตัวมุมมองสักห้าตัวนะแล้วราคาต้องไม่เกินห้าบาทเอาอย่างเก่งไม่เกินสิบบาท นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็มีการเข้ากลุ่มที่โทรมาครับ ที่โทรมาที่แจ้งเรื่องสุดท้ายที่แจ้งไม่ใช่อะไรผมจะขอโทษ ท่านที่โทรมา แล้วผมไม่รับเบอร์หน้าเพจนะที่โทรมาแล้วผมไม่รับมันเป็นจังหวะที่ผมอัดวิดีโอ มันรับไม่ได้วิดีโอมันจะตัด แล้วบางครั้งผมโทรกลับไปไม่ติดแล้วอะ อืมแต่ผมโทรกลับทุกสายนะโทรกลับทุกสายนะครับโทรไปแล้วมันไม่ติดผมว่ามันเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะ ไม่เป็นไรก็ถือว่าโทรไปแล้วเนาะนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าท่านไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ย ผมว่าทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ แบ่งปัน สไตล์การเทรดหุ้นชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องไว้ดีกว่า แล้วผมจะส่งลิงก์ของการเข้ากลุ่มไลน์อ่ะง่ายกว่าครับ ง่ายกว่านะ แต่ถ้าท่านไหนที่ทำไม่เป็นจริงๆเนี้ย ก็วานลูกวานหลาน วานร้านโทรศัพท์ทำให้ก็ได้ หรือว่าเด็กๆสมัยเนี้ยทำเป็นครับทำเป็นเนาะผมก็เลยแบบอยากให้ท่าน หัดฝึกทำนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับนะครับ ก็จบประมาณนี้นะครับ วันนี้เนาะเดี๋ยวคิดก่อนมีเรื่องอะไรอีกเปล่า ก็มีเรื่องปันผล อ๋อ ก็มีเรื่องนี้แหละครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ฝากก็คือเรื่อง เรื่องแอปการใช้ streaming แอปการใช้กราฟ streaming อ๋อ เรื่องนี้ครับ เรื่อง อี พี ล่าสุด อี พี ล่าสุดนะ ที่ทำเกี่ยวกับการใช้กราฟในแอป streaming ฝากด้วย ฝากด้วยนะครับ เพราะอยากให้ทุกท่านเนี่ยที่ยังไม่มี Aspen น่ะ ไปดูกราฟใน streaming ก่อนก็ได้ เพราะว่าบางท่านอ่ะผมเห็นนะ ที่เขาคุยกันในกลุ่มไลน์อ่ะ บางท่านรออนุมัติ User Password จากที่สมัครออนไลน์ไปเพื่อจะใช้ aspen ผมก็เลยอยากว่าในช่วงจังหวะเวลาว่างๆเนี่ยเดี๋ยวมีวันตลาดหยุดนะอาทิตย์หน้านะอาทิตย์เนี้ยวันเนี้ยอันเนี้ยอาทิตย์เนี้ยมีวันพุธหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นวันพุธหรือเปล่าที่ตลาดหยุดอ่ะ คุณจะได้ดูกราฟจากแอป streaming ได้ก่อนไง นะครับ แล้วก็ส่งมาถามผมในไลน์ก็ได้ นะครับ ผมจะแบบจะชอบมากเลยในการที่สมาชิก ถามหุ้น สมาชิกนะ ย้ำนะครับ ผมจะชอบส่วนตัวมากเลย ในการที่สมาชิกถามหุ้น แล้วส่งกราฟมาให้ด้วย รู้ไหมทำไม ผมจะได้ดูกราฟในที่สมาชิกถามได้เลย ไม่ต้องมาเปิดกราฟแล้วค่อยตอบ มันจะไวกว่า มันจะไวกว่านะครับ แล้วแล้วผมก็จะบอกแนวคิดผมได้เลยว่า เออ สมมติก็ถามว่า สมมติเช่น หุ้น เค ซี อี ทุนเท่านี้ค่ะ วันนี้เห็นวิ่งแรง อ่า สามารถถือต่อได้ไหม อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกทุนเรามา แล้วเขาส่งกราฟมาให้ด้วย ผมก็จะมุมมองว่า สมมติวันนี้มันวิ่งแรงก็จริงใช่ไหมแต่ทุนเขาสูงอะ่ะ ผมก็จะบอกว่า เฮ้ย พี่ ถ้าเกิดแบบ ถ้ามันหลุดราคานี้พี่ล็อกกำไรดีกว่า อะไรประมาณนี้เราจะได้รู้ เราจะได้รู้ทุนเขาด้วย ว่าทุนเขาอ่ะ มันเป็นทุนเก็งกำไรหรือทุนสะสมถูกไหม เพราะเรารู้ว่า เค ซี อี อ่ะ จุดสะสมที่ดีมันอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบ ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดทุนเขาหกสิบห้าเงี้ย ไม่ใช่แล้วนะครับ มันก็ต้องมันก็ต้องมองมุมมองว่า เฮ้ยพี่ ถ้าเกิดหลุด หกสิบเจ็ด ล็อกกำไรก่อน ถูกไหม คือมันมันต้องมุมมองว่าเราต้องรู้ด้วยว่าเขาส่งกราฟมาปุ๊บเขาต้องบอกด้วยว่าเขาทุนเท่าไหร่ เราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยทุนเขาอะอยู่ระดับราคาเก็งกำไร หรือว่าอยู่ระดับราคาที่ยังรันลุ้นหลุดเทรนแล้วค่อยทิ้งก็ได้ ทิ้งคือกำไรนั่นน่ะ ถูกไหมมันขาดทุนกำไรดีกว่าขาดทุนจริงๆ ถูกไหม run ต้อง run ที่สุด แต่ถ้ามันหลุดเทรนโอเคแล้วก็ขายไป take แค่นั้นยอม เราขอกำไรแค่นี้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าคุณทุนสูง สมมติเขาทุน เค ซี อี หกสิบห้า แล้ว เค ซี อี วิ่งไปเจ็ดสิบกว่า คุณไปบอกเขาว่าไง หลุดหกสิบห้าแล้วขายเหรอก็ขาดทุนนะดิถูกไหมไม่ได้อย่างน้อยๆอ่ะ เฮ้ยหลุดหกเจ็ดเลิกถูกไหมหรือคุณก็อ่านแนวรับที่มันก่อนทุนที่เขามี อ่ะสรุปเรื่องที่แจ้งมีสามเรื่องนะครับ มี อี พี ล่าสุดการใช้แอป streaming ไปศึกษากันนะสำหรับคนที่ยังไม่มี Aspen ใช้หรือว่าคนมี Aspen ใช้แล้วอยากเข้าไปเล่นในแอป streaming กราฟนะครับอยากเข้าไปดูในการใช้กราฟแอป streaming ก็ได้เป็นความรู้เพิ่มไงนะครับสองเรื่องการทักเข้ากลุ่ม ไลน์ ที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ นะครับสมาชิกหรือ เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นให้ทักเป็นข้อความนะครับอย่าคอมเมนต์นะอย่าคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมจะไล่ดึงเข้าเรื่อยๆนะครับนะครับแล้วเรื่องที่สามกำลังทำคลิปเกี่ยวกับหุ้นปันผลที่ดี ในอนาคตต้องได้ส่วนต่างราคาด้วย ราคาไม่ควรเกินสิบบาทด้วยโอ้โหข้อกำหนดเพียบเลยนะครับอันนี้ผมกำหนดเอง อันนี้ผมกำหนดเองสมาชิกเขาขอแค่ปันผลดีอย่างเดียวเองนะครับแต่ผมแบบอยากได้หลายทางไงอยากได้หลายทางก็เหมือนงกกันแหละก็นิดๆนะครับนะครับนะครับประมาณนี้นะครับ จบครับมุมมองตลาดหุ้นวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ช่วงนี้ตลาดยังซึมครับยังเทรดหุ้นเล็กกันอยู่นะครับหุ้นเล็กบางตัวที่เราถืออยู่ก็ลงแรงถูกไหมนะครับคุณก็ต้องเทคนิคกราฟดีๆแบ่งไม้ดีๆฝากนะครับเทคนิคกราฟให้ดี ดูกราฟก่อนเข้านะครับแบ่งไม้ให้ดีอย่าใจร้อนนะครับอย่าใจร้อน เรื่องสำคัญอย่าหลายใจ หนึ่งพอร์ตเนี่ยอย่ามีสามเกินสามตัวนะครับ ยิ่งเงินเราไม่เยอะยิ่งเงินเราพอประมาณนะหนึ่งพอร์ตถ้ามีเกินสามตัวแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถสะสมมันได้เพราะงบเรามันจะไปอยู่กับตัวอื่นหมดถูกไหมประมาณนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ